แล้ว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 
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ
บ่แล้วก็บ่เลิกบ่แล้วบ่เลิกเรื่องมันเด้อ
โย่เฮ้ย
ตี 1คุณบ่
บ่6 ทุ่มบ่แล้วนี่ฮะ จะเอาจากคลิปเดี๋ยวนี้ฮะ
ไม่เสร็จไม่เลิกไม่คือมันไม่ได้เปิดคลิปเลย
จะเอาอีกกี่คลิป
พอแล้ว
โอ้เอาไว้มื้ออื่นนี่เป็นหยังคลิปนั่น
ก็เอาแค่สองคลิป
ไปเบิ่งให้ในเด้อ FC เด้อ
โอ้ยบ่ต้องไปเบิ่งดอก FC
เบิ่งคนทำงานนี่
ดูคนทำงานนี่
ไปเบิ่งให้ในเด้อ
ก็เห็นอยู่ในคลิปนั่นละถ้าไม่เบิ่งคลิปก็บ่เห็นคนทำงาน
อ้าวว่าเปิดแล้วทำไมมันยังไม่เปิด เปิดแล้วนี่นา
เวลาใช้เครื่องปั่นเป็นป่ะ
ไม่เป็น
เครื่องปั่นอันไหนคะ
ค่อยใช้เป็นซะที่ไหนล่ะ
ก็กดลงมันก็ปั่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ค่อยจะตำให้เจ้าแล้วเจ้าอันนี้ตัว อ้าว
แยกก่อนย่ามันก็ต้องแยก
แยกก่อนบ่
ตอนที่อยู่กับแม่ค่อยนะแม่ค่อยให้ไปจับอะไรนะมันหลุดหมดเลย
หลีกหน่อย
ไปทั้งเลย
ลบ
มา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 ผีมามาผีมามามาข่อยยุ้มผู้เดียวก็ได้ดอก
ย่าเทให้หนูหน่อย
นี่นะ ผมไม่ได้ย่าน
เอาไปเลยไป
พูดกับมันเพราะๆคุณเป้ไปเลย
อ้าว ระวังนะมันกินไก่ค่อยว่าค่อยย้องมันว่ามันไปนอนแล้วมันมา
อ่ะ เจ้าเอาไปไว้สิเด้อ
เอาไว้พุ่นละ
มันสิกิน
กินก็สิกินนั่นล่ะ
ข่อยสิไปให้มีบุญ
เจ้าว่าไปเพื่อ
มันจะคาบถุงหนีเด้อ
ถ้าเจ้าเอาไปแล้วก็มาปันหึงเนี่ย
เอากับว่าไปแล้วเนาะเฮ็ดเวียกอยู่
ต้องไปดอกเมื่อเธอเดียวเถอะ
คน โอ้ยคนย่าง10 รอบแล้วค่อย
ข่อยอยากไปเอาเสื้อแขนยาวข่อยก็ยังบ่ไป
โอ้ยคนย่าง ไปกลับไปกลับนี่ได้ตั้งหลายรอบแล้ว
ไปย่างลูกไปลูกมาสิบ่ได้เฮ็ดเวียกนำหมู่
โอ้ยไปถ่ายแล้ว เบิ่งนะจ๊ะ
แล้วก่อน เอา มาแยกใบมะกรูดแบบนี้
ใบมะกรูดบอก
อืม
พริกเหนียวร่วมกันก็เป็นหยัง
เวลา
เออร่วมหมด
เวลา ไปดูในหม้อเนี่ยถ้าเราแยกหนังใช่ไหมมันจะขาวจ้ะ
เออ เจ้าต้องบอก
ถ้าเรามีหนังนะหนังมันจะลอยมันจะดำ
เจ้าต้องบอกอีกว่าแกะปลาหน่ะแยกหนังเด้อ แต่ถ้าบอกว่า อะไรนะ ถ้าบอกว่าสั่งอะไรนะ สั่ง
แอนสต็อปให้ค่อยหน่อยมันกี่นาทีแล้ว เออ 5 นาทีใช่ไหม
สั่งแก้วมังกรไม่เอาเม็ดนี่ค่อยไม่มีเลยแก้วมังกรค่อยหมดเลย
เออ stop แล้ว stop แล้ว
ถ้าเอาแยกเม็ดออก แต่ถ้าแยกหนังปลาได้อยู่
กินข้าวแล้วก็เมื่อแล้วก็จะอาบน้ำแล้วก็นอนบัดนี้
ก็นั่งที่ร้านนี่จ้ะ
หน้าร้าน
โอ้ยเราเลยเก่งเถอะ
ค่อยบ่ได้ย้าน
เก่งกว่าฮอตผู้ชายมากเลย
ค่อยบ่นอนจักเทื่อน่ะมึงเชื่อเขาเล่น TikTok ส้มเขาเล่น TikTok อ่ะปูดำก็ไปว่านมาที่หินแต่ค่อยซาก
ปูจ้าบอก
ดำ
อย่าหยอก
ได้ยินไหม
ฮะ
ค่อยเห็นเด้อวันนั้นนะค่อยออกมามัน5 ทุ่มกว่า
นี่
อืมเห็นก็เห็นแล้ว
ทางนี้เป็นแห้งเห็นบาทเลย
อ้าวจริง
เห็นแล้วเป็นนั้นเลย
มันเป็นอะไรมันเห็นปูดำเหรอ
ไม่ใช่เห็นปูดำ
เห็นไปเลย
เห็นคุย
เออเหมือนคนนี่แหละค่อยว่าเอ๊ะเขาไปอะไร
อืม
มันยืนอยู่ทางหลังอัน ร้านฮันนี่ค่อยเลยว่าอ้าวผัวไอ้ปุ๊มันมาบ่ค่อยว่าก็เลยเดินดุ่มๆไปทางนั้น
อืม อืม
ยาเป็นตายากเลย
ค่อยก็สตาร์ทรถได้ค่อยก็บิ้วเลยแหล้ว
ยาเป็นตายากเลย
อีหลีได้
อืม
จะเล็กกว่าผัวไอ้ปุ๊
โอ้ยเขาก็เปิดเพลงอัน เปิดอันโทรศัพท์คอยดังอับอาบ
เจ้าแบบคนขี้ร้ายจะเมื่อไหร่ล่ะ ถ้าทำอะไรเจ้าก็จะอร่อยไปเลยบอก
โอ้ยข้อยก็คือมาซาแท้ข้อยก็สิว่า
ไม่รอมานานแล้วบอก
เรามานานเลย
พริกนี่ก็ปั่นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ปั่นปั่น
แบบว่า
ป้าที่บ้าน
อะไรนะอัน
ได้
พริกนี่ก็ปั่นใช่ไหม
เสียบหล่นเสียบหล่นนะนะอะไรนะเพลงอะไรนะ
อื ม
ที่ว่า
พ้นใช่ไหม
โอเค เทใส่หม้อ
แล้วไปให้
หมดแล้ว
แต่อย่าทำให้ตกใจนะพี่นี่นะขอกันดีๆก็ได้นะ
แต่น้ำเรานี่มันจะพอไหม
โอ้ย ค่อยตื่นน่ะ
น้ำที่เราจะทำน้ำ
ตีหนึ่งข้อยก็ลุกมาไปเข้าห้องน้ำข้อยก็ย่าง
มันหมดแล้วมัน
มีไหม
เซ้ย
ไม่มีมันหมดแล้วถ้าไม่ไปเอาตอนไหนมันหมดแล้ว
เดี๋ยว เ
อืม
น้ำถัง
โอ
เจ้า
น้ำที่เรามี
้
เขาย่ามันดึง
ย
ถังน่ะมันไม่มี
ดาว
เอ้ยนั่นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนดึงดาว
เราลืมไปเอา
แล้วไม่ค่อยอะ
เรา เออเราดูก็รู้นะ
มันไม่มีแล้วน้ำมันแค่สองถังมันก็หมด
อืมแล้ว
ที่
แล้วน้ำนะ
เขาเดินแบบนั้นน่ะคนดึงดาวน่ะมันโอ้โห
แบบนั้นน่ะน้ำ
ร่างกายเขาก็รู้
คลุกไม่ใช่อีกแล้วใช่ไหมคะป้า
ดูแป๊บเดียวก็รู้
ใช่ไม่ใช่ละ
แล้วอันนี้คนลูกโดดเหรอ
อันนี้เราก็จะใช้เครื่องปั่นอย่างเดียว
อันนี้น่ะมันคนรูปร่างเขา
มี
เหมือนในพลในพัน
โอ้
มีแต่ปู่แล้วอยู่น้ำค่อยนะเจ้าเป็นห่วงบ่
ก็แสดงว่า ร่างเทียม
อยู่กับปู่แล้ว
ใช่เด้อ
ค่อยไปไหนค่อยกับปู่ไปนำเด้อ
คุณอันนั้นเด้อไม่ใช่คนที่ร้ายเด้อ
นั่นแหละคุณอะไร
ดูนะ
ค่อยไปไหนปู่แล้วก็ไป ปู่
ตัดผมโกนเหมือน
ไปนะ
ตำรวจ
ในเครื่องปั่นเราอะค่ะ
แม่เขาเลยตำรวจ
นี่ในเครื่องปั่น
หลายคนไทยโอ้บ่ได้
ไหนอะคะ
ฮะ
ไทยเนาะหน้าไทย
เครื่องปั่นเราอยู่ไหน
นี่ไง
อันน่ะอันตุ๊ก
ไปเรื่อยละ
มันอยู่ในรังน่ะอันนี้มันนะ
เอาจริงค่อยว่าจะพูดให้เจ้าฟังอยู่แต่ไม่ได้พูด
เนี่ยเห็นไหมกี้ถ้าเอาหนังออกมันจะขาวเห็นไหม ถ้าเราไม่ใส่เราหนังมันก็ลอย
เดี๋ยวค่อยเลย
ทุกป่องทุกป่องมันไม่น่ากิน
ค่อยถ่ายทั้งคลิปถ่ายทั้งไลฟ์
มันอยู่ในกล่องนั่นน่ะนั่นน่ะน่ะ
ทั้งคลิปทั้งไลฟ์นะค่อย
มันอันนี้อยู่
ขามอยู่ข้างใน
อยู่กับปู
ขามันอยู่ในนั่นน่ะน่ะดำแดงแดงน่ะ
กับปูดำ
ค่ะ
นะ
นั่นแหละ
คือปกปักรักษาทุกคนอยู่นะ
หนูไม่ยาก
คอยกำลังสิว่าให้
เออ
เพราะว่าเราไม่ได้เอาน้ำไว้นะน้ำมันหมด
พี่
เจ้าเห็นอยู่บ่ล่ะค่อยเห็นอีหลีแล้วค่อยบ่ได้ว่าเล่นเด้อ
พอดี
เดี๋ยวนี้
อืม นะดู
ระวัง
ปวดขาปวดขา
ไปคิด
มันจะมีอยู่มันจะมีอีกครั้งหนึ่งนะ
มันสิเหมือนกันอยู่บ่
ป้าไทยบ้านน่ะมันมีอีกครั้งหนึ่งมันพอไหม
ไหนอยู่ไหน
เอาแยกอะไรอีกที่นี้
ของให้ มันมีอยู่ครั้ง
พอ
พอใช่ไหม
ใบมะกรูดหมดแล้วแยกอะไรอีก
อ้าว ก็แยกใบมะกรูด
แยกค่ะ
แยกขาอีก
เออ
โอ๊ย อยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวนี้มามดจะเข้าแล้ว ค่อยไม่ได้ถ่ายคลิปเด้อ
อยู่ตรงนี้มันไม่เหมือนอยู่โรงพยาบาลหรอก อยู่โรงพยาบาลน่ะของแท้
ของจริง
อืม
อันนี้ลงหรือยัง
คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้ว
ทุกคนลงหรือยัง
ไม่มีใครลงหรอกย่าป้า
อืมลง เจ้าไปจะคว้าไปสั่งเดี๋ยวนี้
พูดไปเลย
ไม่หรอก ไม่ลง
ของแท
ทอ้งดำทองแดง
โรงพยาบาลของแท้ ค่อย
ถ้าปูนะจะเป็นร่างใหญ่ๆ
อืม
ปูนะ ตัดผมก็ รู้ตอนเห็นแล้วก็เห็นแบบนั้น
ไอ้
อันปั่นอะไรก่อนคะ
ค่อยนะ
อะไรก่อนก็ได้พริกก็ได้
ค่อย มีเพื่อน
อันนี้แยกอยู่บ่ตัวนี้นะ
ฮะ
อืม
ไม่ต้องแยกหรอกปั่นใส่กันเลย
ไม่หนูจะต้องให้แยกขาป้าแม่ขากับกระชายมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
เด้อ
ขามันมี
กระชาย
ผ่าน
ขา
มันนิ่มขามัน
อยู่โอ้
แยกค่ะ
เดี๋ยว
แข็ง
ค่อยใส่เอาเดี๋ยว
ขา มันก็จะเละกว่า
ขออันนี้แจ้งกันหน่อย แม่ดา คีบ รอค่อย
เด็กคำใส่ปูจะอยากได้ปวดเออจะมอง
ฮะ
เป็นที่
เดี๋ยวจะทำให้กิน
ทำแบบเอาไปกินแล้ว
กระปูอ่ะ
อืม
เดี๋ยวทำให้กินพรุ่งนี้
ได้
ไปกับเขาที่
โอ้ ไม่ใช่พรุ่งนี้แล้วเนาะแกะแล้วก็ แม่ดาเราแกะด้วยกันเนาะแกะ
พี่นี่ นี่ปู่สุเจ้านะพี่
นั่นเด็กกับปูบ่
แบบที่โหลดแหละ
อืม
อย่าลืมบอกเจ้า
เอาแยกเอา
อะไรนะ
อะไรก็ได้แล้วแต่เราแยก
โนะ ไปโจมน้ำนะเมื่อเราเนี่ยนะกระติกนะโจมเมื่อป้าที่บ้านเราจะเทลงนี้
ปั่นรวมไม่ได้
เอามาไว้อยู่เป่ง
นุปั่นให้หน่อยนุคล่องแคล่วกว่าไหม
ไม่เขาโจมมันน้ำมาให้เจ้าก่อนนะกระติกนั่นแหละโจมมาเพื่อเราเนี่ยเขาก็โจมให้เอง
วันเมื่อวาน วันก่อน
ได้เลย
มือโป้งโป้งนะ
เออทางนั้นก็ได้ทางนั้น
มือโป้งโป้งนะ
เออก็มีอยู่
ไม่ต้องไป ไม่อยากที่
ใส่มันถูกสลักมันเด้อพี่ตะกี้
อ่า
ใส่มันถูกสลัก
หนูเจ้ามีเงินอยู่บ่เดี๋ยวแม่จะเอาเงินให้เติมเงินให้ค่อยนะ
เอามันอยู่อะไร
มันหมุนติ้ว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 
ได้เลยได้เลย
ไอ้ป้าคำใส
เออ
ให้มือนอนเงินนู่นนะสมัยแต่ก่อนเนาะ
มันอยู่
แยกจับขาออกเลยจาก
สมัยแต่ก่อนนะเขาจะเมือนอนอยู่นู่น
จะใช้เอายกขาไว้ที่หลัง
เขาจะปั่น
เอาใส่ผ้าเข้าเฮ้ย
หมักไว้นี่แหละ
จักรยาน
มา
เขาจะปั่นจักรยานเมือใช่ไหม
อืม
ไม่ใช้ปั้นเนี่ย
ปั่นจักรยานเมือแล้วทีนี้ค่อยก็อยู่คนเดียวเนาะ
อืม
พอก็อยู่คนเดียวมันก็มีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก พ่อก็ว่าแม่ดียังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็ไปยืนอยู่ไปยืนเบิ่งช่องแบบไม่มียัง บัดนี้ตื่นมามือใหม่คนโทรมาเลย เป็นไงล่ะ
ไหนมีได้
เป็นนิยายนะเป็นไงล่ะ
แย่
อ่ะ กลัวเหรอเมื่อคืนนี้เขาว่า
แล้วเมื่อกี้มีรางวัลให้ยายนี่
เลอ
กลัวเหรอเมื่อคืนนี้ไม่ได้กลัวแต่งงใช่ไหม เป็นยังไงล่ะเห็นยืนงงๆอยู่ใช่ไหมหู้อยู่แล้วเรายืนงงๆเขาก็แม่อีหยังก็ยืนงงๆอยู่แล้วเสียงยังเขาว่า เป็นไงล่ะกลัวเหรอ
แม่เติม
ก็ไม่ได้กลัวหรอกแต่ว่ามันงงๆแต่ว่า
ก่อน
มันไม่ต้องกลัวหรอก
เดี๋ยว
ไป
นะ
อยู่ด้วย
เอาดูให้แม่หน่อยจ้ะ
เอาเปิดบอกเบอร์มา
มันใช่ครูหรือบ้างเนาะ อ่า ที่จะจำได้ว่าลูก 065เออ
ทำไมค่อยไม่เข้าไปนอนบ้านโน้น ค่อยเข้าไปค่อยปวดขา
5
ค่อยร้องครวญครางเลยนะปุ้มบอกว่าแม่
อะไรแล้วนะ
ถ้าแม่เข้ามานี่มันปวดขาขนาดนั้นก็ไม่ต้องมาด้วยมันมา
0657057428
ก็จะปวดขาเลยแล้วปวดแบบลุกไม่ขึ้นเลยนะ
เติม
ปวดมากเลย
300 ไปนอนบ้านโน้น
065 705 7428
มานอนนี่ เงินก็พออยู่บ่ว่าพออยู่นะเงิน
ถ้าคอยบอกปวดขาค่อยก็เป็นไข้แบบกระทันหันเลยนะ
ไปแล้วค่ะเรียบร้อย
ถ้าค่อยเข้ามานอนนู่น
โอ้จำได้อยู่สบายมาก
เขาก็เลยไม่ให้ค่อยเข้าไปไม่ต้องยายไม่ต้องเข้ามาหรอกยาย
300เนาะ เป๊ะเลยลูกเอ้ย ไม่ยาก ก็ เดินก็เดิน
เอาปั่นนี้ เดี๋ยวจะขาด
ชนิดยิ้มใส่โอ้โหเป๊ะเลย อะไร
อย่างนั้น
แบบว่าเมืองลับแล
อ๋อ รับแล ยิ้มใส่เลยเดี๋ยว
ค่อยขี่รถมายืนอยู่หน้าบ้าน ยิ้มใส่ค่อย แล้วค่อยก็บอกว่า เอ๊ะ ใครเนาะเคยเห็น แล้วจางไปเลยนะ โอ้โห ค่อยก็รีบเอาดอกไม้มาก็กราบไหว้ว่า โอ้ย อย่ามาทำอย่างนี้เด้อ
อยู่โรงพยาบาลนะค่อยจะบ่ไปทำโย่เขาว่าค่อยจะเป็นหมู่ที่เจ้าเลยได้นี่เขาว่า ค่อยเป็นหมู่ที่เจ้าแล้วเขาว่าเขาบ่ไปแล้วเขาว่าไปไปมาๆเขาเลยคุยกับสิเจ้าได้เลยเนาะนี่ว่า คุยกับสิเจ้าก็รู้เรื่องว่านี่ป้าค่อยคือสิเก่งแท้
สุดยอดนั่นแหละ
ค่อยก็เลย หาเรื่องบ่เข้าไปเลยเฮ็ดผิดกฎระเบียบแล้วก็บ่ได้เข้าไปล่ะมันสิเป็นหมู่อีกภพนึงแล้วบาดนี้บ่แม่นละหมู่คนได้บาดนี้บ่ธรรมดาตินี่ว่ะข้อยก็เลยย้าข้อยเลยบ่เข้าไปเฮ็ดงานอยู่หั้นเวลาเฮาบ่มีแฮงยามบุญเฮาอ่อนมันสิแพ้เฮาเด้ก็เลยย้าแล้วบ่เข้าไป
หมดแล้วบ่บุญ เห็นค่อย
โอ้ยคุยก็ได้ว่ะอยู่แบบนั้น
แล้วจะเห็น
เอาถ่านไปยังไหม
คนละภพละชาติมันบ่
ใส่ยาก
เออนั่นแหละก็ค่อยเห็นแล้วก็กินข้าวกินอะไรแล้วค่อยนอนจนโอ้ยมันเหนื่อยเข้าใจไหมมัน
ไหวแล้วว่ะ
เห็นแล้วมันเมื่อยบ่
เหนื่อย
มันยานบ่
เห็นแล้วก็กินข้าวไม่ใช่กินข้าวแล้วเหมือนอยากนอนนี่นะก็
นอนแล้วฝันเห็นเขาบ่
ไม่ฝันเลยค่ะ
อ้าวนอนแล้วมันไม่ฝันเห็น
ไม่ฝันไม่มีเลยนี่แหละเพราะว่ามันกำลังเราลงไปอย่าทำอีกเลย
มันบอก มาทำแบบเลย
เอาก็ให้เห็นนี่แหละ
อ๋อแต่ถ้าเขาเยอะก็คนเห็นเนาะ
มันกำลัง ก็ยิ้มเลย
เขาเยอะก็ถ้าเขาเห็นเนาะมันจะทำเห็น
ผมนะเหมือนไอ้นุนะไอ้นุนุนะผมนะกูดแบบนี้
ปลั๊กไฟมันเสียบไม่ติดอะต้องเสียบ
เอาตัวนั้นมาบัดนี้เอาตัวนี้ไป
เลือกแล้วแล้วมัน
แล้วเราตัวนั้นน่ะ
เด็กแล้วพี่เก้
ปลั๊กไฟเสียบไม่ติด
อันนี้เราก็ต้องได้เอาออกไว้กันเนี่ย ถุงนี่
ถ้าไม่บ้านไหนเสียบ
เดี๋ยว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 
ไม่ได้
นี่ก็ยังอยู่ เห็นอยู่หลังบ้านฮันนี่ยังไม่เห็นอยู่ตรงนี้อีก
เดี๋ยวก็คือ โฟกัสได้ไหม
อ่ะก็มีของด้วย
จะไปว่าลูกกินฟังเลย
มันกินเฮาไม่ได้แล้วสิ
มันกินดีได้
เอาพูดถึงความจริงเราเห็นแบบเราก็บอกเพื่อน ถ้าเป็นคนน่ะมันจะไม่สลายอันนี้ไม่สลาย อืมสลาย
มันค่อยเนาะ
เราดูน่ะไม่เกิน5 นาที
บ่เห็นแบบรอๆกับใครอยู่ดอก
รอ
แต่อย่าเห็นแบบขี้ร้ายขี้ร้าย ถ้าเห็นแบบขี้ร้ายมันสิตกใจ มันบอกพี่นี่
อย่าได้ไปหนีปะได้
ฮะ
ไปหนีปะได้
เออ
โยมคนนี้จากโรงพยาบาลคนนี้จากโรงพยาบาลแล้วก็ขี้ข้านคุย
ไปนอนเฮือน
ไปไปมาคุยไป ทุกภพทุกชาติแล้วมันบ่ไหวแล้วสิ
เจ้ายังจะฝันถึงเมืองบาดาลอยู่ เจ้ายังไม่ฝัน
โอ้ยเราอยู่ใจเลยลงเมื่อมาดาละบอก
ลงแล้ว
โอ้
โอ้เขาผ่านเห็นปู่ศรีสุโธกับย่าศรีปทุมมาเขาว่าป้า
อยู กกอกได้ค่อยฝันน่ะ
เบะคำใสไม่ลงเมืองบาดาลที่ตอนนี้
บอกว่าให้ เออ
ลุงก็สอนว่าไง
ให้ไปดู เมืองบาดาลเมืองเก่านะให้ไปดูก็เลยว่าจะไปได้ยังไง ก็เขาตัดไม้ไผ่วางไว้ให้แล้วแต่
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เอาน้ำในมือทำไม
เจอกันคลิปใหม่
ไม่ออกเหรอ
ให้เหยียบไม้ไผ่ไป
สวัสดีค่ะ